มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้ผมขอลองชิมมันก็ได้
ไม่ยังล่ะ ใส่หลังชิมอาจารย์
เย่
ตับพี่น้องครับผมมึงดูตับทั้งสารคามแซ่บขึ้นตับบ้านเฮาทั้งสุขทั้งโคนบ่ พี่น้องครับนี่ครับผม แก้ว ทักทายพี่น้องมาเท่าที่เข้ารบรักหักแท้พี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ อ่าไปกองทายนะครับ หิวเขาว่าจะแวะลากินเขากินใส่ดีนอ
อ่าจอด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 มันไม่ยังอ่ะเคียงหน้าเคียงหน้านี่ไหม
จอดได้จัดปอง ใส่ใส่
นี่ใส่มือใส่มือเนี่ย
ใส่มือนี่บ่
แม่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 เนี่ย
โอ้แก้ว
อุ้ยคืออยากพอดีไหม
ขึ้นอย่างพวกนี้ตี
แม่ครับ
ก่อยคมต้มใส่พี่น้องครับ
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กับรายการเราวันนี้นะครับ
อืม
อืมอุ้ย
ข้างข้างพอดีเลยแบบนี้
แมนแมนแมนพี่น้องครับผมไปไปเบื้องล่างนี่ครับผมว่าสีแสบสีนวดสำไหนครับผม ติดตามครับ บรรยากาศตอนนี้เรามาถึงหลังร้านแล้วนะฮะ มาเบิ่งพี่น้องครับความแสบความนัวกับรายการ นะครับลาบสัญจรวันนี้นะฮะ ลาบสัญจรมาเบิ่งความแสบความนัวพี่น้องครับผม
จะได้ไหมล่ะ
อืมทั้งพี่แล้ว สวัสดีครับแม่
นี่ครับมีอย่างกินเนี่ยครับวันนี้ครับ
ลาบมีก้อย
ก้อยนี่
พี่น้องครับเบิ่งเนื้อครับผมป๊าดสดๆเต็มดึบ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  อุ้ยอันนี้บ้านยังแม่เฮาอยู่ไสนี่ พี่โกสมเนาะอันนี้สมสมสมเนื้อเป็นอะไรไป สมเนื้อเป็นอะไรไปแม่ แจ๋วจันปอง ไป กับเมนูวันนี้เอา เอายังจันปองมาสั่งแม่เพิ่นแล้ว
เอา ก้อยผมต้มแซ่บ
แต่ผมต้มแซ่บ
ค่ะเดี๋ยวผักหอมเหมือนพอดีค่ะ
ครับ
ไป
ก้อยนี่ฟักก็ได้แม่ใส่เลือดน้ำ
ค่ะ
ครับผมประเมินพี่น้องกับความแซ่บความนัวสิเป็นจังไดครับผม เนื้อสดๆนะครับ แจ๋ว
ขอเมนูหนึ่งนะครับ
อะไรครับพี่
จู้ตับเลยครับ
จู้ตับบ่
แม่ครับ
พี่ตับเหลือบ่เลยแม่
อันจุดตับนี่ตับบ่ค่อยหลายนะคะ
เอาเอา
อืม
ร่วมเนื้อน้ำกันเลยครับ
ค่ะร่วมน้ำก็ได้ค่ะ
ครับ
จ้าจ้าอ่ะ จ้ามาพี่น้องครับผมเจอกันที่
ก้อยต้มกับจู้นะคะเนาะ
ครับผม
ก้อยขัวเป็นสามอย่าง
จันป่อง
ครับ
คือจะได้ก็อยากกินลาบบักละ
ผมไม่ได้กินหลายมื้อนะครับมันคืออยากไหมครับแม่นครับ
เต้ สุเทเด้สุเทเด้
ครับครับผม
น้องไซลามาขับรถพี่น้องครับเราเดินทางมาถ่าย เอ็ม วี เพลง
ยังก็
คุ้ยเป็นมันของบอลโจกำลังสิเมื่อพี่น้องกันถ่ายแล้วได้นี่
ครับ
กำลังสิกลับบัดนี้ฮอดนี่เสียงยื่นล่ะ
อ๋อ
บอลโจว่าให้กลับมาก่อนเพื่อนแล้วอีกฉากนึงโอ้ยหาต่ำเงยมาไว้จังหวัดบ้านแล้วก็ได้ก็เลยเด็กกลับมาพี่น้องครับผมนะครับกล้วยเป็นมันฝากเพลงนี้จากบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับผมจวดพี่น้องจวดจวด มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้ผมขอลองชิมมันก็ได้
ไม่ยังล่ะ ใส่หลังชิมอาจารย์
เย่
ตับพี่น้องครับผมมึงดูตับทั้งสารคามแซ่บขึ้นตับบ้านเฮาทั้งสุขทั้งโคนบ่ พี่น้องครับนี่ครับผม แก้ว
อืม
ได้จาน
ได้ครับ
ผมลำบ่
ผมเอาลำ
พี่น้องครับนี่คือลาบสุก ลาบสุกต้มเปื่อยๆนะครับกับเรื่องเล่าของ แจวเฮ้านี่ก็ก้อยดิบๆเนาะ อันนั้นสุเทพชาแนล
ครับผม
ฝากช่องน้องสายหลายด้วยพี่น้องด้วยครับสุเทพซาวชาแนลนะครับผมน้องหนูจากเพื่อวังซ้ำหม้อหาแนว แล้ววันว่างเพื่อนสมัครขับรถไถตั้งสิตลอดพี่น้องครับผมยังเดินทางนะครับเมื่อกี้ไปเมืองเลยเหมือนกันกับต้องเทครับขับรถไถครับผม
ครับผม
ไปซอยน้ำท่วมนะครับเอามาลาบ่กินซุกดิ
บ่ครับ
<laughs> บ่กินซุกดิบ่ครับสรุปสรุปว่ากินดิบบ่กินซุก
บ่กิน
นะ
ตอบตอบว่าตรงคำถาม
บ่กินซุกครับ
เออบ่กินซุก พี่น้องครับเบิ่งจันปองเขานี่จันปอง ตาเขาเห็นมั้อืม โอ้ยพี่น้องครับคำตาสวดจากจันปอง
นะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ
เอาจัดเอาเอา นะครับ บรรยากาศอุ้ย คักหลายต้มกับแซ่บๆลาบเปื่อยโอ้ยต้มเปื่อยลาบแซ่บ
ครับ
โอ้มันก็หิวเขาแล้วอาจารย์ อืมก่อยเป็นแซ่บแล้ว ครับครับลุยจันปองลุยอันนี้คืออำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามเนาะทางกับอำเภอโกสุมพี่น้องครับมีลานลาบอยู่ข้างนี้นะครับพี่น้องมีโอกาสก็แวะมาได้พี่น้องเด้อนะครับมากินลาบน้ำกันครับผม แถวแถวแถวจันปอง เขาเปิดลานลาบสีชมพูโคนบลาปะ
ครับแม่เพราะว่าบ้านห้องมันก็บ่ค่อยมี
เออยังเมื่อแรกเขาจะเที่ยวจากพับแล้วเขาเขาขาวเปิดน้ำแรงเด้
ครับ
ปิดจากตีสามเนี่ย เรียกว่าสอดแจงเลย อืมนะครับเขาจะเอาจากเที่ยวจะมากินเนาะ ลาบแมนคุณศิละตั้งที่ท่านนี่แหละไปกินให้ขาเราเดือดคนมาเที่ยวเนาะเป็นมากินอะไรจากคนออกจากพับอย่างยังแล้ว เออคนมากินเขาต่อ อ่ะ นี่คือโครงการพี่น้องครับที่ให้ดูอาจารย์ปองได้ครับเขาเก่ง ยังไม่ได้เขาเขานอกมารับอยู่แล้ว อืมเนาะ
ครับ
แจวพี่น้องแจวแจวผู้เอ้ยครับนี่พี่น้องครับผม สุดยอดหลายอาจารย์ปองกินเขา
ผมอำลำครับ
แมน มากินเขาน้องกันพี่น้องเด้อ นะครับบรรยากาศบ้านเฮาแบบบ้านๆนะฮะ อีพี่น้องครับเบิ่งตับ อาจารย์ปองจำตับกับน้องกีได้ไหม อีขัดไป มากกับอาจารย์ปองตับเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงล่ะ
ถ้าว่าตับหวานตับหวานก็หวานคือเขาว่าครับ
อืมซื้อให้กินเป็นบ่
บ่ครับ
บ่ลองบ่
อืม
บ่กินบ่ได้เลยดิบ แต่แนวอื่นน่ะกินได้อยู่ครับ
ไม่ยังล่ะ โอ้
หมูหมู
เอเซนบ่กินแต่ตับเนื้อบ่กินบ่ขันเนื้อน่ะ
กินครับ
แนวมันแซ่บเนาะกินแต่ตามเราสิหมดล่ะ
ฮะเอาครับ
คำนี่คือ
ปลาปนกันไป
อีแต่ปองกูดอง
อืม เอา สุดยอดเลย
ขากหลายนะครับ อุ้ยพี่น้องลุยๆเอาพี่น้องครับมากินเขาน้ำกันครับผม อันนี้คือ
เนี่ยครับ
ลาบดูครับ อืม เลยพี่น้องเด้อ ออกมาครับเนี่ย
ครับครับครับ
อืม อ๋อ
อืม ได้ครับ
ครับหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาละครับมาพี่น้องครับมา
การทางทางนี่ครับ
พี่น้องเมืองตม
ธรรมชาติแบบแซ่บ
เปื่อยครับ อืมเดี๋ยวพออบีได้เนาะ
ครับ ต้มเปื่อยเป็นหอดต้นครับ
มือเด้อ นี่ถ่ายคลิปพออบีให้เบิ่งเนาะ
ครับ
ครับผม
นี่คลิปพระระเวียกนะครับบุญ
ครับพอใส่งานเซียวครับผม
ครับ
มัน จิ้มเนี่ย ครับบอลเนี่ย นะครับมาพี่น้องมามานะครับกับรายการลาบสัญจรมื้อนี้ จัดป่อง
ครับ
ถ้าเปิดร้านจะเปิดร้านลาบซื้อยัง
เพียงเพลวลาบก้อย
อืม บ่
คืออะไรมหาลาบ
มหาลาบ
มหาลาบ
ร้านมหาลาบ
เชียงเพลว
จวดมหาลาบ
จวดมหาลาบ
แม่มจวดมหาลาบมหาลาบมหาลาบนะ
เนี่ยมหาลาบ
มหาลาบมหาลาบ เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องทั้งคนสกลนคร หันเสียงกำลังใจกับกด ซีพี่น้องเด้อ
ครับ
อยากผมกับจันป่องเปิดร้านลาบกดซีน้องครับกดซีกดซีครับผมกดซีครับผม
เปิดย่ำแรกครับ
แมน
เพื่อที่เพื่อที่ออกจากเที่ยวครับเที่ยว
แมนครับ
เพื่อเขาหิวเขาครับ
แมนครับเนาะมาแล้วมากินลาบกันแซ่บ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบักพี่โกจานเนี่ย
แม่นครับ
แซ่บหลายเอ้ย คัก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  วันนี้ก้อยเส้นเลือดน้ำเพื่อนเนาะ
ครับ
อืมอีต้มกับเปื่อย มาได้พี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันผมบรรยากาศที่อำเภอโกสุมพิสัยมาแล้วทีนี้เขาก็จะเข้าไป กองไทยต่อ
ครับไปต่อ
ครับ นะฮะเดินทางต่อนะครับบักละสุดเทพชาแนล
ครับ
ขับไปคอมเมนต์เด้อไอ้ปักมุดให้
ครับ
ฝากพี่น้อง ไปกดติดตามให้น้องแซ่หลาวนะครับสุดเทพชาแนลครับผม
ฝากด้วยครับผม
อืม
ฝากน้องครับ
แก้ว
ซ่องสุดเท่
ชาแนลครับผม มากินลาบน้ำกันพี่น้องครับผม พี่น้องครับผมตอนกันป่อง อีเอ้ย อึ๊บ คักกระบอกจันปองเห็นเนี่ย
คักอี
อีหลีบ่เห็นเนี่ย ไอ้น่ะกินบ่แล้วบอกซื่อๆพี่น้องครับผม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 คนบ่ค่อยกิน จังสี่แหมแต่ว่ากัน อันนี้กินอีหลีน่ะตั้งให้กินน่ะบ่ได้ดอก มันจังได๋ล่ะมัน มันมันบ่แม่นทางเจ้าของว่าไงซะต้องขัวมันสุก เอาพี่น้องลองบ่ลองเบิ่ง
แค่แค่หรอครับ
มันแค่อย่างมันเป็นเลือดนะ
เดี๋ยวแต่ผู้ทุกคนมักบ่มักบ่ว่ากันครับ
ไปยังงานแล้วบ่ให้กินมาแต่น้อยแล้วบ่ให้กินมาแต่น้อย
ครับ
ก็เลยบ่เป็นทาง
นี่แล้วแต่คนมักบ่มัก
ครับผม เอาจัดปองผมกินดิบเลยกินบักลากินกิน
ครับ
บอบปอง
ปอปองเลาะสัญจรมาครับ
เลาะสัญจร ลาบสัญจรมื้อนี้เฮา อืมให้บักลากินได้ก็ดีใจล่ะ
เขาน้ำครับ
แมนแมนพี่น้อง อื้อจะมันกินคำใหญ่ เอาลุยจันปองลุยลุยพี่น้องครับเบิ่งลาบครับผม ให้มันขักเด้อ ลาบพุ่นนะ ผมไปเปื่อย เอาลุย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  จวดจาดฟาดบึ้ม อืม แสบหลายเงี้ยมาลาน่ะ
แจวมาแล้วครับ
โอ้เจว
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นใส่เพียแล้วก็เลยเพิ่นเพิ่มให้อีกจักหน่อยครับอืม
อืม อืมครับครับครับพี่น้องครับเบิ่งเจียวพุ่นน่ะ อืม พวกคนพวกจะจำคนบอกกินดิบกันนะบ่อยากผสมเอ้าเจ้ากินบักลากิน
อืม
อืม คักหลายพี่น้องเอ้ยนะครับมากินข้าวบ้านเฮาธรรมชาติ อีสานขนาดแท้นะครับเสร็จจากนี้แล้วมื้ออื่นกันทางกลับสู่มื้อแรกกันเนาะเข้าไทยแล้วมื้อแรกก็ไทยสิ่งปากเพ่งคุ้ยเป็นมันของบอสโจแล้วก็เดินทางกลับเลย
มื้อแลง ครับ
เออ เข้าจะไปจวดกันต่อมองไหนก็ค่อยติดตามพี่น้องกับผม มื้ออื่นพอกระแสก็พอบีมื้ออื่นพอกระแสแน่นอน อืมเห็นดังสู้น้องเห็นดังสู้หลานไส้กินอาจารย์ปองเจ้า
ว่า
แต่แต่เนาะ
เดี๋ยวแต่เพิ่นคืออยากหยังนะครับ
อืมอืมครับผม
ตามใจเพิ่นเลยเพิ่นอยากหยังก็เฮ็ดให้กินครับ
ครับผม อืม
ครับ ตามใจผอเลยครับ
ครับผม อืมที่หอดพอได้บ่ได้ออกที่พอได้ห่วย
โอ้ยครับ
จักมือแล้วว่าเป็นหาหกมือแล้วบ่อาทิตย์นึงเหรอ
ครับ คันเพิ่นมานำแนวเพิ่นก็สิถือลดตำแหน่งนะครับถ้าเพิ่นขาดโรงเรียนมา
อืม อืม
จากผอแนวใดรู้
ครับผม
ครับ
เออจบไปน้องจวดจวด หักหลาย อุ้ยครับพี่น้องครับผมมือยันปองครับ
ออกมาแล้ว
กินมันตะหน่อยเลยบ่จาน
ฮะ
กินมันตะหน่อยบ่เจ้
กะบ่แต่น้อยครับก็เนี่ยครับประมาณยี่ยี่สิบปีครับ
อืม
แต่ว่านี่ใหญ่แล้วบ่
สิบแปด
ไงล่ะครับโอ้ย
เอ้ยคนน่ะ
อืม
กินจานกินกิน
ครับ
เอ้ยลุยพี่น้องลุยเอามากินข้าวน้ำกันได้พี่น้องเด้อประหยัดกินข้าวก่อนครับผมจวดพี่น้องจวดจวด ลาบดิบสุกๆเลยล่ะ อืม อืมแฟนคลับทุกหมองว่ามากินข้าวด้วยกันครับ แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
แซ่บครับผม
ลุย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  แซ่บป่ะจาน
แซ่บครับ
ครับผม
อืม
เฮ้ยพี่น้องครับหนาว สำหรับมื้อนี้กับการกิน
ละยังก็ลาบสัญจรบ่
อืม ลาบสัญจรเฮา
ครับ
มื้อนี้ครับลาบสัญจร อี พี หนึ่งนะครับมื้อนี้ครับง่ายๆพี่น้องครับผม มากินลาบอยู่โกสุมพิสัยสารคามในพี่น้องเด้อเอาพ่อกับแม่มื้อหน้าสิเป็นร้านลาบบองใด
ครับ
คอยติดตามกันอยู่ดีสบายขอบคุณหลายๆสบายดีพี่น้องครับผมจ้วบ๊ายบายสวัสดีครับ